เรื่องราวตั้งต้นที่หมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งในภาคอีสาน เด็กสาวชื่อน้ำฟ้า เป็นนักเรียนมัธยมที่มีหัวใจสดใส รักเพื่อนฝูง และแอบฝันถึงการได้ออกไปตามหาฝันนอกบ้านเกิด แต่เธอกลับต้องใช้ชีวิตเรียบง่าย กับแม่และยาย โดยมีความฝันเล็กๆ ที่จะเป็นครู ชีวิตของน้ำฟ้าดูปกติดี จนกระทั่ง วันหนึ่ง ครูหนุ่มจบใหม่จากกรุงเทพ ชื่อว่า ครูบัวลอย รับบทโดย อาร์ตพศุตม์ ย้ายเข้ามาสอนที่โรงเรียนในหมู่บ้าน เขาเต็มไปด้วยอุดมการณ์สดใส พูดภาษาอีสานไม่ได้ แต่พยายามเข้ากับเด็กๆ และชาวบ้าน น้ำฟ้าและเพื่อนๆ เริ่มสนิทกับครูบัวลอย ผ่านกิจกรรมที่เขาจัดขึ้น ทั้งเล่นดนตรี วาดภาพ ทำความสะอาดโรงเรียน และกิจกรรมรักท้องถิ่น ครูบัวลอยไม่ใช่แค่สอนตามตำรา แต่เขาเริ่มปลุกไฟให้นักเรียน ค้นหาความฝันของตัวเอง เขาสอนให้เด็กๆ รู้จักตั้งคำถาม และกล้าฝัน น้ำฟ้าเริ่มตั้งเป้าหมายว่าจะสอบเข้าครูให้ได้ แต่เธอต้องฝ่าฟันอุปสรรค ทั้งความจน ความไม่พร้อม และการดูถูกจากญาติบางคน ยายของน้ำฟ้า เพ็ญพักสพัก ไม่เห็นด้วยที่หลานจะไปเรียนต่อ เธอเชื่อว่าควรอยู่ดูแลบ้านและเป็นชาวนาเหมือนคนอื่น น้ำฟ้ากลั้นน้ำตา ไม่อยากเถียงยาย เธอเดินไปนั่งกลางทุ่ง มองท้องฟ้าไกลโพ้น แล้วกระซิบว่า หนูจะทำให้ยายภูมิใจให้ได้นะ ในช่วงใกล้สอบ มีพายุใหญ่ถล่มหมู่บ้าน โรงเรียนพังเสียหาย น้ำฟ้าเกือบเลิกฝัน เพราะรู้สึกท้อ แต่ครูบัวลอยรวมเด็กๆ มาช่วยกันซ่อมโรงเรียน สร้างห้องเรียนใหม่จากเศษไม้ โรงเรียนไม่ใช่ตึก มันคือใจเรา ครูบัวลอยพูดไว้ คำนั้นเปลี่ยนใจน้ำฟ้าอีกครั้ง น้ำฟ้าเตรียมตัวสอบด้วยความมุ่งมั่น คืนก่อนสอบ เธอเขียนจดหมายถึงตัวเองในอนาคตว่า ถ้าหนูได้เป็นครู หนูจะกลับมาที่นี่ และดูแลเด็กๆ อย่างที่ครูบัวลอยเคยทำให้หนู วันประกาศผล น้ำฟ้า สอบติดมหาวิทยาลัย ยายกอดหลานทั้งน้ำตา และพูดว่า ไปเรียนเถอะลูก ยายอยู่ได้ แต่ฝันของหลานต้องไปต่อ หลายปีผ่านไป น้ำฟ้ากลับมาหมู่บ้าน ในชุดครู โรงเรียนที่พังครั้งหนึ่ง กลายเป็นโรงเรียนสีขาวเล็กๆ ที่อบอุ่น เด็กๆ ต้อนรับครูคนใหม่ ครูฟ้าที่เคยเป็นเด็กนักเรียนคนนั้นเอง เธอยิ้มมองท้องฟ้า ใจชื่นบานดั่งชื่อเรื่อง